สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยๆเครื่องยนต์ดีเซลมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Volvo XC90 นะคะ เครื่องยนต์ 2.4 D5 เกียร์ออโต้ปี 2012 ค่ะ รถสวยนะคะ ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้ามี Memory 3 จุดนะคะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้านะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะ พวงมาลัย multifunction รถสวยกว้างขวางนั่งสบาย น่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 659,000 บาทนะคะ ใช้เงินออกรถ 50,000 บาทค่ะ ผ่อนเดือนละ 12,000 บาทค่ะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 24,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะคันนี้มี rack หลังคาด้านบนด้วยค่ะ กว้างขวางนั่งสบาย full option นะคะ เบาะหนัง 3 แถวนะคะ เบาะ 3 แถวค่ะ กว้างนั่งสบายเลยนะคะ 659,000 บาทเท่านั้นได้เครื่องยนต์ดีเซล SUV ไปใช้นะคะ คันนี้ D5 นะคะ รถสวยมากๆเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Volvo XC90 นะคะ เครื่องยนต์ 2.4 D5 เครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ออโต้ปี 12 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ